Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ 8 ตัวละคร 5 ดาวที่มีกลุ่มดาวยอดเยี่ยมภาค 2 นั่นเองนะหลังจากปล่อยภาค 1 ไปสักพักแล้วนะครับ ใครยังไม่ได้ดูเนี่ยก็ไปย้อนดูได้สำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็จะรวบรวมตัวละครที่การเปิดกลุ่มดาวนั้น วงเล็บถ้าคุณมีงบเนี่ยคุ้มค่าใช่เล่นเลยนะครับ และภาค2เนี่ยก็คือจะไม่ซ้ำกับภาค 1 เลยนั่นเองนะครับ จะมีตัวไหนบ้างในคลิปนี้เราไปดูกันเลยดีกว่า แต่ก่อนหน้านั้นครับฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้กันคนละไม้คนละมือนะครับจะได้มีคนเห็นคลิปนี้กันมากขึ้นนะครับถ้าทุกคนกดไลค์มาเยอะๆนะและฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play และฝากผู้สนับสนุนของเราเอาไว้สักครู่เดียวก่อนนะครับ ร้าน Richmanshop บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้มปลอดภัย โดยเฉพาะชาว Genshin มีแพ็คต่างๆ มากมายถูกกว่าเติมเองในเกมประหยัดกว่าเห็นเห็นเพียงแอดไลน์ @richmanshop หรือทางเว็บไซต์ richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้า ดูแลดุจญาติมิตรเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% นึกถึง Richman Shop มาเริ่มกันที่อันดับที่ 8 ในคลิปนี้นะฮะก็คือ Wanderer นั่นเองนะฮะตัวละครที่มีแม่ยกมากมายที่ถ้าใครเข้าไปในกลุ่มเกนชินเนี่ยจะเห็นคนอวยอยู่ทุกวันเลยทีเดียวนะครับเดิมที Wanderer เนี่ยก็เป็นตัวละครที่โอเคอยู่แล้วตั้งแต่ C0 แต่อาจจะเบานิดนึงกับต้องใช้ฝีมือในการเล่นนิดหน่อยในการบริหารเกจและกลุ่มดาวส่วนมากของ Wanderer เนี่ยก็ดูดีเกือบหมดเลยครับแต่ที่เด่นๆและเปลี่ยนให้ Wanderer เนี่ยกลายเป็นเทพเลยก็มีอยู่2กลุ่มดาวด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือ C2 นั่นเองที่ทำให้ Wanderer เนี่ยเวลากด burst จะยิ่งแรงขึ้นตามจำนวนเกจ E ที่หายไปนะครับก็คือถูกออกแบบมาให้กดตอนท้ายๆ E จะหมดนั่นแหละ ซึ่งทำให้ damage ของ Burst Wanderer เนี่ยแรงขึ้นมากๆเกือบเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับ แต่ C2 เนี่ยก็ไม่เท่าไหร่เลยเมื่อเปรียบเทียบกับ C6 นะครับ ใครเคยเล่น Wanderer C6 มาเนี่ยผมบอกเลยนะอย่างมันนะครับ damage เพิ่มมามหาศาลมากๆนะครับ ความสามารถของมันก็คือภายใต้สถานะ skill ท่าเนี่ยมันจะสร้างความเสียหาย 40% เพิ่มเติมมาโดยที่นับว่าเป็นความเสียหายของการโจมตีปกตินะครับแล้วเมื่อหลอดสีฟ้าๆเนี่ยต่ำกว่า 40% เนี่ยจะฟื้นฟูพลังงานในหลอดให้ด้วย เพิ่มให้มากที่สุดเนี่ยถึง 5 ครั้งนะครับ ก็คือมันจะเหมือนมีฮิตพิเศษออกมาทำให้รู้สึกว่าตีไวขึ้นนะครับ แล้วเวลากด E เนี่ยจะอยู่นานขึ้นด้วย คือมันกดแบบรัวมาก ปกติใน Wanderer เวลาตีจะตีหลายฮิตอยู่แล้วนะครับ ยิ่งปลด C6 เข้าไปเนี่ยบอกเลยว่า damage ขึ้นรัวๆและแรงด้วยนะฮะ บ้าบอสุดๆนะครับ ผมเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่เล่นแล้วฟินมากเลย กลุ่มดาวนี้ก็เลยเป็นเหมือนกลุ่มดาวที่ปลดล็อกพลังขั้นสูง Wanderer ให้กลายเป็นเทพจริงๆนั่นเองนะฮะ ไปต่อกันที่อันดับที่ 7 เลยดีกว่าก็คือ Ayato นั่นเองนะฮะคามิสโตะ Ayato ก็เป็นตัวละครที่แฟนคลับเยอะไม่แพ้กับ Wanderer เลยนะครับด้วยความที่หน้าตาหล่อเหลาเอาการ แล้วก็เป็นตัวละครที่แปะน้ำได้ถี่และกว้างมากๆ และทำ damage ได้เยอะอีกด้วยนะครับ ปกติ C0 เนี่ยก็สามารถใช้งานได้อย่างค่อนข้างดีมากๆแล้ว อาจจะติดที่เบาไปนิดนึงนะฮะ แต่ถ้าปลดกลุ่มดาวของ Ayato เนี่ยก็จะเพิ่ม damage โดยรวมให้สูงขึ้นอย่างมากนะฮะ กลุ่มดาวเด่นๆของ Ayato เนี่ยก็จะมีอยู่ 2 กลุ่มดาวด้วยกัน กลุ่มดาวแรกก็คือ C2 ซึ่งทำให้จำนวนครั้งการซ้อนทับสูงสุดของนามิเซนเพิ่มเป็น 5 ชั้นนะครับ และเมื่อ Ayato อยู่ในสภาวะที่มีนามิเซนอย่างน้อย 3 ชั้น พลังชีวิตสูงสุดจะเพิ่ม 50% เลยทีเดียว ก็คือถ้าเรากด skill ใส่หน้ามอนปุ๊บฟันน้ำ1ครั้งน้ำแตกขึ้นมาเนี่ยได้ทันที3 stack เลยแล้วจากนั้นเนี่ยตีไปเรื่อยๆเนี่ย damage จะสูงขึ้นเรื่อยๆ ไปสุดที่ 5 stack เลยนะครับ ก็ทำให้เล่นง่ายมากขึ้นด้วยนะ และหลายๆคนเนี่ยก็บอกว่าคุ้มถ้าอวย Ayato แน่นอนหลังจากนั้นครับพลังที่แท้จริงของ Ayato เนี่ยก็จะอยู่ที่ C6 นั่นเองนะครับเพราะมันแพงที่สุดนะความสามารถก็คือเมื่อเราใช้ skill ท่าและโจมตีเป้าหมายเนี่ยจะมี damage พิเศษเพิ่มขึ้นอีก 2 ครั้ง ความเสียหาย 450% นะครับโดยคิดจากพลังโจมตีของ Ayato ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับซึ่งถามว่าแรงแค่ไหนนะคือมันแรงมากๆสามารถทำ damage 2-3 แสนได้ในเวลาสั้นๆเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่สาย speedrun เนี่ยใช้กันเหมือนกันนะในบาง Abyss จบได้ภายในไม่กี่วิเลยเพราะว่า damage ที่ออกมาเนี่ยมันเหมือน burst ออกมาวิแรกเลยนะครับหลักหลายๆแสนเลยนะครับแค่2ฮิตแค่นี้เนี่ยมอนก็ลงไปนอนกับพื้นแล้วนะครับยิ่ง Abyss ใหม่ตอนนี้เนี่ยที่ไอ้หนอนลมมุดไปมุดมาเนี่ย Ayato ใช้เวลา infil ปั๊บเดียวแล้วตีฮิตแรกแรงด้วยก็เลยเหมาะมากๆนะฮะ ตัวละครต่อมาอันดับที่ 6 ก็คือเสมียนที่บอกว่าตัวเองเป็นคนธรรมดาที่แสนบอบบางแต่ในเกมจริงๆไม่บอบบางเลยสักนิดกล้ามอย่างแน่นเลยก็คือพี่แต้ม Alhaitham นั่นเองครับปัจจุบันกลายเป็นตัวละคร main DPS top tier ไปซะแล้วนะครับกลุ่มดาวที่ทำให้พี่แต้มติดอยู่ใน list นี้ก็คือ C6 นั่นเองนะครับความสามารถของเขาก็คือหลังจากใช้ Elemental Burst เนี่ย Alhaitham จะสร้างกระจกขึ้นมา 3 อันนะครับหลังจากนั้นเมื่อเราสร้างกระจกเกิน 3 อันมาจากแหล่งไหนก็ได้มาจากการชาร์จโจมตีหรือ skill ท่าก็ได้นะครับจะได้ buff เพิ่มมาอีกที่เพิ่มอัตรา cri 10% และเพิ่มความแรง cri ถึง 70% เป็นเวลา 6 วินาทีนะครับซึ่งกลุ่มตัวนี้เนี่ยก็เพิ่ม damage ของพี่แต้มอย่างมหาศาลมากๆความแรง cri 70% นี่ไม่ใช่น้อยเลยนะครับหมวกความแรง cri ออฟหลักทั้งชิ้นเนี่ยก็ยังไม่ถึง 70% นะแล้วก็มากกว่า buff damage cri ของตัว support เฉพาะทางหลายๆตัวอีกอย่างเช่นซาระฟารุซันโกโรอะไรพวกเนี้ยเยอะกว่านั้นอีกนะฮะก็คือจะปกติเนี่ย C0 ก็ดีมากอยู่แล้ว C6 ยิ่งทำให้โหดขึ้นไปอีกนะฮะก็เอาอันดับนี้ไปเลยนะครับ อันดับที่ 5 ของเราก็คือ Yae Miko นะครับตัวละครตัวนี้เคยพูดไปถึงนิดหน่อยในคลิปตัวละครกลุ่มดาวยอดเยี่ยมภาคแรกแต่พูดถึงนิดเดียวนะฮะรอบนี้ก็ต้องจัดเต็มเพราะ Yae Miko ตอนนี้ไม่ได้มีกลุ่มดาวที่ดีเพียงกลุ่มดาวเดียวและอย่างที่เรารู้กันว่ายาเอะสมัยก่อนกับปัจจุบันนี้เนี่ยต่างกันมากๆนะครับตั้งแต่มีธาตุไม้เข้ามานะครับก็เรียกได้ว่าทุกคนเนี่ยหุ้นขึ้นกันทั่วหน้านะครับโดยเฉพาะใครที่เอาไปเล่นกับทีมควิกเกนโหดมากๆบอกเลยนะครับเล่นแค่ C0 ก็ได้แล้วนะครับแต่กลุ่มดาวที่ทำให้ยาเอะเนี่ยจากเก่งกลายเป็นเก่งมากๆครับก็คือกลุ่มดาวแรกครับก็คือ C2 นะครับที่ทำให้รัศมีการโจมตีของเสาเพิ่มขึ้น 60% คือกว้างมากๆปักตัวไหนก็ได้เนี่ยผ่าได้ทั่วห้องเลยนะครับและกลุ่มดาวนี้เนี่ยก็ยังทำให้เพิ่มเลเวลเสาเป็น4ระดับได้ด้วยนะครับซึ่งเพิ่ม damage ของเสาด้วยก็คือทั้งไกลขึ้นทั้งแรงขึ้นด้วยนะครับและต่อมาก็คือยาเอะ C6 นะครับความสามารถก็คือเสาทุกเสาที่เราเสกมาเนี่ยจะโจมตีโดยไม่สนพลังป้องกัน 60% ของศัตรูนะครับหลายคนอาจจะคุ้นๆในกลุ่มดาวนี้แน่นอนครับมันคือกลุ่มดาวเดียวกับของไรเดน C2 นั่นเองนะครับอย่างที่บอกก็คือไรเดน C2 นั้นเป็นกลุ่มดาวที่ผมคิดว่ายอดเยี่ยมที่สุดที่1ในเกมแล้วนะฮะเพราะอันนี้คือ C6 นะครับคือต้องบอกว่าของไรเดนเนี่ยมันจะเป็นตอนฟัน burst นะที่ไม่สนพลังป้องกันเท่านี้นะ 60% แต่ของยาเอะเนี่ยมันเป็นเสาแทนนะครับซึ่งความแรงเนี่ยเปรียบเทียบคือกันเลยคือพูดง่ายๆคือแรงมากนะครับคือปล่อยมาปุ๊บปล่อยเสาเสร็จยืนมองมันตายได้เลยยาเอะดีกว่าไรเดนอีกตรงที่ว่าไม่ต้องคลิกเลยนะครับคือของไรเดนเนี่ยยังต้องกดคลิกต่อให้มันฟันใช่ไหมแต่ยาเอะกด E เสร็จปุ๊บวิ่งไปวิ่งมาก็ได้นะคือมอนโดนผ่าด้วยแบบพลังป้องกันหายไป 60% อ่ะตายหมดนะครับใครที่ชอบเล่นแบบถอดสมองเนี่ยยาเอะ C6 ตอบโจทย์คุณแน่นอน ไปต่อกันที่อันดับที่ 4 นะครับ เป็นตัวละครที่หลายคนอาจจะคิดไม่ถึงนะฮะ ก็คือ Tighnari นั่นเองครับ ตัวละครหลุด rate ที่ใครหลายๆคนก็อยากได้นะครับ วงเล็บหรือเปล่านะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวละครกาชาธาตุไม้ตัวแรกของเกมเลยก็ว่าได้นะครับ และตอนนั้นถูกคนมองข้ามค่อนข้างเยอะ เพราะว่า ยังไม่ค่อยมีตัวไหนเล่นด้วยนะครับแล้วก็จะเข้าตู้หลุด rate ตู้ standard ด้วยนะแต่หลังจากตัวละครธาตุไม้ตัวใหม่เข้ามาแล้วก็มี artifact ใหม่ๆเข้ามาเนี่ย Tighnari ก็เริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นหรืออาจจะเกี่ยวกับคนรู้วิธีเล่นมากขึ้นก็ได้หลังๆมานี้เราจะเห็นคลิป speedrun หลายคนเนี่ยนิยมใช้ Tighnari กันเยอะมากๆเหตุผลก็คือสามารถรีด damage ในเวลาสั้นๆได้อย่างรวดเร็วนะครับและกลุ่มดาวที่ทำให้ Tighnari เนี่ยทำ damage ในเวลาสั้นๆออกมาได้เร็วมากๆก็คือ C6 นั่นเองนะครับที่ทำให้ช่วงเวลาที่เราชาร์จยิงธนูไอตัว Red Arrow ที่มันกระจายธนูต่อได้เนี่ยเวลาชาร์จลดลง 0.9 วินาทีคือกดชาร์จปุ๊บเนี่ยแทบจะยิงได้เลยนะครับและหลังจากถูกเป้าหมายเนี่ยจะสามารถสร้าง Cluster Bloom Arrow ขึ้นมาเพิ่มอีก1ดอกด้วยซึ่งก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 150% ของพลังโจมตี Tighnari นะครับไปง่ายๆก็คือปกติเนี่ยเราชาร์จยิงเนี่ยของ Tighnari เราจะกด E ก่อนใช่ไหมแล้วก็จะยิงชาร์จได้เร็วขึ้น3ครั้งด้วยกันแต่ทีเนี้ยถ้า Tighnari มี C6 เนี่ยจะคือยิงได้เลยนะคือกดคลิกขวาปุ๊บยิงเลยเป็นชาร์จยิงออกไปเลยนะแล้วปกติเนี่ยธนูเนี่ยจะออกมา4ฮิตมันก็จะเพิ่มขึ้นอีก1ฮิตนะครับซึ่งทำ damage แรงขึ้นอีกด้วย C6 นั่นเองนะครับก็นั่นแหละด้วยความที่เร็วมากแล้วมีฮิตเพิ่มก็คือเป็นเหมือนปืนกลเลยแหละคือโหดมากๆนะครับยิงออกมาเล่นแบบปฏิกิริยาแพร่ขยายเล่นกับยาเอะอะไรเงี้ยบอกเลยว่าบ้าบอมากนะครับชาร์จยิงรัวๆแบบมันมือมากเพราะฉะนั้นกลุ่มดาวนี้เลยเป็นกลุ่มดาวยอดเยี่ยมและดีมากๆสำหรับตัวหลุด rate นะครับ Tighnari นะครับดีที่สุดในบรรดาตัวหลุด rate ทั้งหมดตอนนี้นะฮะ ตัวละครอันดับที่ 3 ของคลิปนี้ หลายคนก็น่าจะนึกไม่ถึงเช่นกันนะครับ ซึ่งก็คือ Nilou นั่นเองอีกหนึ่งตัวละครจากซูเมรุนะครับ เป็นตัวธาตุน้ำที่ไม่ได้มีดีแค่ความสวย หรือการเต้นที่น่ารักเท่านั้นนะครับ แต่ความเก่งในเกมและกลุ่มดาวของเธอเนี่ยก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้กัน กลุ่มดาวที่ทำให้เธอมาติดอันดับนี้ก็คือ C2 นะครับที่ทำให้เวลากด skill E 3 ครั้งเนี่ยแล้ว Nilou ไปเต้นโดนมอน จะทำการลดต้านทานธาตุน้ำของมอน 35%ครับและไม่ใช่แค่ธาตุน้ำครับลดต้านทานธาตุไม้ด้วย 35%โดยทำให้ monster เนี่ยก็แค่โดน skill E ของ Nilou เนี่ยก็พอเลยนะครับ คือมันเงื่อนไขค่อนข้างง่ายเนอะและดูจำนวนเปอร์เซ็นต์ในการลดต้านทานเนี่ยก็จะรู้แล้วว่ามันโหดขนาดไหนนะครับ และตี้ Nilou เนี่ยยังไงก็มีแต่ธาตุไม้กับธาตุน้ำอยู่แล้วนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มดาวที่ดีมากๆ และกลุ่มดาวสุดขี้โกงอีกหนึ่งอันของ Nilou ก็คือแน่นอน C6 นะครับที่ทำให้เลือดทุกๆ 1,000 ของ Nilou เนี่ยจะทำให้อัตรา cri ของ Nilou เพิ่มขึ้น 0.6%และความแรง cri เพิ่มขึ้น 1.2%และเพิ่มได้สูงสุดถึง 30%อัตรา cri และ 60%ความแรง cri เลยทีเดียวนะครับซึ่งแน่นอนคือได้อยู่แล้วนะครับ Nilou C6 ยังไงก็ปั้นเลือดได้ถึง 70,000 อยู่แล้วนะครับทำให้ damage ของ Nilou เนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะมากๆนะครับ C2 และถึง C6 เนี่ยไม่ใช่แค่ Nilou แดงตัวเดียวนะคือแดงทั้งตี้นะครับคือ Nilou เนี่ยเป็นตัวละครที่โอเคตี้ที่เล่นได้เนี่ยค่อนข้างจำกัดแต่ถ้ามันมาแบบ full ตี้อ่ะอย่างเช่นแบบ Nilou Yelan ซิงชิว Nahida อะไรเงี้ยบอกเลยโหดมากๆนะครับเมล็ดพันธุ์ระเบิดกระจายแถม damage น้ำเติมมาเนี่ยก็แรงนะครับไอ้หนอนลมบินไปมาเนี่ยกลายเป็นขนมไปเลยนะเมื่อเจอกับ combo แบบ Nilou Nahida แบบเนี้ยเป็นต้นนะครับ อันดับที่ 2 ตัวนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยในคลิปกลุ่มดาวยอดเยี่ยมนะ ตอนนี้ผมคิดว่าตัวละครตัวนี้คือตัวละครที่ดีที่สุดในเกมเลยด้วยซ้ำก็คือ Yelan นะครับ เป็นตัวละครที่ติด meta มาตลอดตั้งแต่เข้าเกมครั้งแรก และปัจจุบันนี้เนี่ยก็ยังไม่มีวี่แววจะตก meta และเก่งขึ้นเรื่อยๆด้วยนะ Yelan เนี่ยแค่เปิด C0 เนี่ยผมบอกเลยว่าพอเลยครับ คือพอแล้วมันเก่งมากๆ แต่ตอนนี้เนี่ยมันยิ่งเก่งขึ้นอีกเพราะมันเล่นได้กับปฏิกิริยาแทบจะทุกอย่างในเกมนี้นะครับ และแน่นอนกลุ่มดาวที่ทำให้ Yelan เนี่ยติดในอันดับนี้ก็คือ C6 นั่นเองนะครับที่จะเปลี่ยนจาก Yelan ถือธนูมาเป็นถือปืนกลแทนนะครับ คือต้องบอกว่า Yelan ปกตินะ C0 เนี่ยก็เติม damage ได้จากการยิงลูกเต๋า แรงประมาณนึงอยู่แล้วนะครับแต่ทีเนี้ย C6 จะทำให้ Yelan กลายเป็นแบบคือจริงมันไม่ใช่แค่ปืนกลนะมันเหมือนยิงบาซูก้าแบบรัวๆก็คือมันทำให้การโจมตีปกติหลังกด burst นะครับจะเปลี่ยนเป็นการยิง Breakthrough Blast สูงสุด 5 ครั้งนะครับ Breakthrough Blast คือตอนที่ Yelan ชาร์จยิงตอนที่กำไลเรืองแสงแล้วปล่อยลูกธนูออกไปใหญ่ๆทำ damage ธาตุน้ำแบบนั้นเลยซึ่งมันยิงระเบิดแบบนั้นนะออกมารัวๆนะครับเป็น damage หมู่ค่อนข้างกว้างและคิดตามเลือดเหมือนชาร์จยิงอะซึ่งบอกเลยว่าบ้าบอมากคืออย่างที่ในคลิปขิงอดีล่าสุดอะ Yelan C6 กด Q ยิงมอนปั๊บเดียวคือมอนหมู่ยืนใกล้ๆกันอะตายหมดเลยนะครับและไม่เพียงแค่ C6 นะจริงๆกลุ่มดาว Yelan เนี่ยดีทุกอันเลยแบบ C1 ก็ทำให้กด E ได้2รอบอะไรเงี้ย C2 ก็ทำให้ burst แรงขึ้นอีกต่างหากแล้วก็ skill E เนี่ยวิ่ง2รอบเนี่ยเอาไปใช้สำรวจโลกก็ทำให้สำรวจโลกได้เร็วขึ้นด้วยนะครับคือโอ้โหอะไรมันจะดีขนาดนี้ก็เอาอันดับนี้ไปเลยนะครับ และสุดท้ายอันดับที่ 1 ในคลิปนี้ครับตัวละคร 5 ดาวกลุ่มดาวยอดเยี่ยมภาค 2 นะครับก็คือ Nahida นั่นเองนะครับหลายคนน่าจะเดาได้ตัวนี้นะกำลังจะมา rerun แล้วด้วยนะครับเป็นตัวละครธาตุไม้ที่โกงที่สุดในเกมตอนนี้นะครับก็สมฐานะเทพไม้นะครับมีความสามารถในการทำ damage และแปะธาตุไม้ที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้นะครับและมีทีมให้เล่นหลากหลายสุดๆนะครับคือเรียกได้ว่าทีมไหนที่มันใช้ตัวธาตุไม้ใส่ Nahida ได้หมดเลยนะครับกลุ่มดาวที่ดีโคตรๆนะฮะเอาจริงมันดีทุกอันแหละแต่โดยเฉพาะ C2 นะครับเป็นกลุ่มดาวที่หลายคนเนี่ยไม่แนะนำให้เปิดเพราะบอกว่าถ้าเปิดมาแล้วเนี่ยคือมอนจะตายหมดเร็วเกินไปนะครับอารมณ์ว่ามันแรงเกินความจำเป็นก็คือถ้าอยากจะเล่นยังมีความบันเทิงอยู่เนี่ยก็อย่าเปิดเลยนะครับซึ่งความสามารถของ C2 Nahida ก็คือทุกปฏิกิริยาเนี่ยมันจะแรงขึ้นหมดนะครับอย่างเช่นพวกเมล็ดพันธุ์จากการ Hyper Bloom จะสามารถติด cri ได้นะครับโดยถูกกำหนดให้มีอัตรา cri 20% และความแรง cri 100% นะครับรวมถึงเมล็ดพันธุ์ที่เล่นกับตี้ Nilou เช่นกันนะครับอีกแบบนึงก็คือภายใน8วินาทีหลังจากศัตรูโดนปลุกเร้าบีบอัดแพร่ขยายซึ่งก็คือเซตที่มัน combo ธาตุไฟฟ้านะพลังป้องกันจะลดลง 30% นะครับโอ้โหเอาเป็นว่าไปเล่นกับตี้ไหนเนี่ยก็คือแรงขึ้นหมดเลยนะครับและแรงขึ้นค่อนข้างเยอะด้วยนะครับและไปต่ออีกครับ C2 ก็ยังไม่จบนะถ้าเกิดมีงบไปต่อนะครับ C6 Nahida ครับก็โกงสุดๆเช่นกันนะครับเมื่อ Nahida เนี่ยทำการโจมตีปกติโดนมอนที่ติดเอฟเฟกต์กล้องถ่ายรูปอยู่หลังกด burst นะครับจะมีเอฟเฟกต์ damage หมู่ขึ้นมานะครับโดยคิดจาก 200% ของพลังโจมตีและ 400% ของความชำนาญธาตุของ Nahida นะครับคือทั้งหมดเนี่ยต้องกด burst ก่อนนะถึงจะติดนะแต่นั่นแหละทำให้ Nahida เนี่ยเป็นตัวยืน field ธาตุไม้ออกมาตีปับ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 แบบแรงมาก damage สีเขียวเป็นแบบหลายๆหมื่นต่อเนื่องกันนะครับคือทำให้ Nahida เนี่ยแรงที่สุดในเกมตัวหนึ่งเลยนะครับและนอกจากนั้นเนี่ย Nahida ก็เป็นตัวละครที่มีกลุ่มดาวดีทุกกลุ่มดาวเลยนะครับอย่างเช่นแบบกลุ่มดาวที่1เนี่ยก็ทำให้ Elemental Burst เนี่ยดีขึ้นเพราะว่าได้นับตัวละครธาตุในทีมเนี่ย1ธาตุทุกธาตุนะครับตั้งแต่แรกเลยนะครับและอย่าง C4 อย่างเงี้ยเวลากด E ใส่มอนเนี่ยก็จะได้รับความชำนาญธาตุเพิ่มด้วยทำให้ปั้นง่ายขึ้นด้วยนะครับก็นั่นแหละนะครับ C0 ก็ดีมากอยู่แล้ว C1 ถึง6เนี่ยดีหมดแล้วยิ่งเป็นเทพอีก Nahida ครับก็เลยเอาอันดับ1ในคลิปนี้ไปเลยนะครับและนั่นแหละนะครับท่านผู้ชมก็คือ8ตัวละคร5ดาวกลุ่มดาวยอดเยี่ยมภาค2นะครับเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเนี่ยก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับและคิดว่ามีตัวละคร5ดาวตัวไหนที่ควรจะติดในโผนี้อีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เช่นกันนะครับแต่ผมคิดว่าคลิปหน้าเนี่ยเราควรจะมีตัวละคร5ดาวที่มีกลุ่มดาวยอดแย่ภาค2มากกว่านะครับ <laughs> ผมว่าผมคิดถึงยอดแย่มากกว่านะครับใครอยากดูยอดแย่เนี่ยก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็หวังว่าจะบันเทิงกันไปนะครับ lakoi Play ก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนใครที่อยากจะเปิดกลุ่มดาวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตู้นี้หรือตู้หน้าเนี่ยก็ขอให้โดนๆกันนะทุกคนอย่าลืมใช้เพชรจาก Richmanshop นั่นเองนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย